ต่อไปนะครับ เราจะมาตั้งค่าตัว crosshair ตัวนี้ crosshair ตัวนี้ตัวชี้เมาส์นะครับ ถ้าถ้าเลื่อนออกไปจาก Graphic Area จะเป็น cursor เป็น บ้านเราคนนี้เรียกเป็น mouse pointer เป็น cursor นะครับ ตัวนี้เป็นลูกศรนะครับ พอเข้ามาอยู่ใน หน้าจอ Graphic Area แล้วจะกลายเป็นเครื่องหมายแบบเล็งเป้า นะครับ ตัวนี้เรียกว่า cross hair นะ cross C R O S S cross แปลว่าตัดกันนะครับ แล้วก็ hair คือเส้นผม นะครับ ก็นิยามของเขาก็คือเหมือนกับว่าเส้นนอนและเส้นดิ่งเนี้ยบางมากเหมือนเส้นผมเลยนะครับ ให้เชื่อมั่นได้เลยนะครับ เส้นนอนที่เห็นนั่นเป็นเส้นระดับนะครับ เป็นเส้นระดับแล้วก็เส้นตั้งเป็นเส้นดิ่งนะครับ เมื่อระดับกับดิ่งตัดกันนะครับ ทั้งสองเส้นตัดกันจะได้มุมฉากนะฮะ โอเค ทีนี้เราลองลองมา ปรับตัว cross hair size ให้มันเหมาะสมนะครับ ในที่นี้ผมจะขยายตัว cross hair เนี่ยให้ยาวเต็มจอ แล้วตรงกลาง cross hair เนี่ยจะมี pick box เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เอาไว้ใช้เลือกวัตถุ เราจะก็ปรับด้วยเหมือนกันนะครับ เราจะไปปรับค่า cross hair นะครับโดยการกด โอ พี นะครับคำสั่ง option อีกแล้วนะครับ enter เข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้ดูที่แท็บ display นะครับแท็บ display นะครับ ลงมาบริเวณด้านขวา กรอบด้านขวาเกือบล่างนะครับ จะเป็น cross hair size ตัวนี้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ slide bar ตัวเนี้ยสไลด์ไปซ้ายสุดเป็นศูนย์นะครับ ไปเป็นร้อย ให้สไลด์เป็นร้อยเลยครับ และ apply ครับ แล้วโอเค เอาละครับ cross hair เรายาวเต็มจอแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปตั้งค่า ในส่วนของ Pick Box Size บ้างนะครับ โอ พี Enter อีกครั้งหนึ่งครับ เข้า Option อีกครั้งหนึ่ง ไปที่แท็บ Selection นะครับ แท็บ Selection Pick Box Size อยู่ด้านซ้ายนี่ครับ ก็จะมี slide bar เหมือนกันนะ สไลด์ไปทางซ้ายคือเล็กจิ๋วจนหายไปเลย สไลด์ไปทางขวาคือตัวใหญ่มาก นะครับ เทคนิคง่ายๆครับ ให้เราดูว่า grip size เราไซส์ประมาณนี้นะ สี่เหลี่ยม grip ตัวนี้นะครับ เราก็สไลด์ตัว slide bar ให้ตัว Pick Box Size เนี่ยขนาดพอๆกับสี่เหลี่ยมตัว grip size ก็จะเลือกง่ายนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับ อันนี้ก็เอาตามผมไปก่อนนะครับ กด apply นะครับ กดโอเค ตอนนี้ ตัว cross hair เราก็ยาวขึ้นแล้วตัว pick box size ก็ตัวโตขึ้นนะครับ เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ตอนนี้เราได้ปรับแต่งมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะไปเซฟ การปรับแต่งค่าครั้งนี้ให้เป็นแบบของเราเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Workspace Switching นะครับ นี่นะครับ คลิกเลย แล้ว Save Current As ครับ เซฟค่าที่เราปรับตั้งแล้วนะครับ เอาไว้เลยนะครับ กดคลิก Save Current As ครับ นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น สอง ดี แล้วกันนะครับ อ่าเอาไว้ สอง ดี ของเราแล้วก็ save ตอนนี้การตั้งค่าต่างๆที่เราปรับไว้แล้วก็จะอยู่ใน Workspace สอง ดี ของเรา ทู ดี นะครับ ทีนี้มันใช้ยังไงนะครับ สมมุติว่าบางครั้งเราต้องเขียน สาม มิติ แล้วก็ switching ไปที่ ทรี ดี Basic ก็ได้ โปรแกรมก็จะจัดเรียงหน้าจอให้เราแบบ ทรี ดี Basic นะครับ แล้วเราก็ switching กลับไปครับ ลอง switching กลับไปที่ ทู ดี ของเรา โปรแกรมก็จะจัดเรียงหน้าจอเป็น ทู ดี ให้เราเหมือนเดิมนะครับ การตั้งค่าการเซฟไฟล์นะครับของ AutoCAD นะครับ เข้า Option นะครับ โอ พี Enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่แท็บ Open and Save ตัวนี้นะครับ แท็บ Open and Save ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาด้านล่างนะครับ ไฟล์ Save นะครับ เป็นรูปแบบของ AutoCAD สองพันสิบแปด Drawing นะครับ วงเล็บ star dwg ตัวนี้นะครับ ปัญหาก็คือในการใช้งานนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เราจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยนะครับ ถ้าเราใช้เวอร์ชันล่าสุดแล้วเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยใช้เวอร์ชันที่เก่ากว่า เราก็จะต้องตั้งค่าการเซฟไว้รอนะครับ โดยทั่วไปผมจะแนะนำให้ตั้งเป็น สองพันเจ็ด นะครับ เพราะว่าคิดว่าต่ำกว่า สองพันเจ็ด ไปคงไม่มีใครใช้ละนะครับ คงไม่มีใครใช้แล้วนะครับ ก็ใช้ สองพันเจ็ด เลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็ apply ครับ แล้วกดโอเคครับ เท่านี้ครับ เราก็จะตั้งค่าการเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเซฟไฟล์นะครับ การเซฟไฟล์นะครับ ไปที่ Save As นะครับ จากนั้นนะครับให้สังเกตด้านล่างนะครับ จะมี file name คือชื่อไฟล์ของเรา แล้วก็จะมี file of type เป็นประเภทของไฟล์ที่เราจะตั้งค่าให้มันเซฟไปให้เปิดได้ หมายความว่าผู้ใช้ที่ใช้โปรแกรม AutoCAD รุ่น สองพันเจ็ด สองพันแปด ขึ้นมา ถึง สองพันสิบแปด จะสามารถเปิดไฟล์ของเราได้ แต่ผู้ใช้ที่ใช้โปรแกรม AutoCAD เวอร์ชัน สองพันหก ลงไปเก่ากว่านะครับ สองพันหก สองพันห้า สองพันสี่ จะไม่สามารถเปิดไฟล์ของเราได้นะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าการเซฟนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็เซฟได้เลยนะครับ พอเราได้ setting ตัวใหม่เพิ่มไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปอัปเดตที่ Workspace Switching ด้วยนะครับ Save Current As อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราตั้งค่าเพิ่มเติมมาแล้ว และเราจะเซฟทับไว้ในการอัปเดตตัว Workspace ที่ชื่อว่า ทู ดี ของเรานะครับ กด Save ครับ เนื่องจากว่า Workspace ที่ชื่อว่า ทู ดี มีแล้ว เราต้องการจะอัปเดตนะครับ โปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการจะวางแทนเลยไหมนะครับ ก็ replace เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นการอัปเดต Workspace ของเรานะครับ